สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ผมสอง I slong Chanel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกทุกท่านนะครับผมมาดู การทำแกงฮังเลนะครับผมแกงฮังเลนั่นก็คืออาหารเหนือนะครับผมของประเทศไทยเรานะครับ วิธีทำนะครับผมก็จะเอาหมูสามชั้นเนี่ยมาหั่นนะครับผมเป็นชิ้นโตๆนะครับผมจากนั้นนะครับก็จะเอาไปผัดนะครับผมผัดกับพริกแกงฮังเลเนี่ยให้หมูสามชั้นนะครับพอสุกนะครับผมพอหนังตึงๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เติมน้ำลงไปนะครับ เพื่อจะเคี่ยวหมูให้มันนุ่มขึ้นนะครับผม เมื่อหมูเราสุกได้ที่แล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของมันนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการใส่ส่วนผสมของมันลงไปเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราก็เอากระเทียมนะครับ ผมใส่เป็นกลีบๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ จะมีถั่วลิสงนะครับ ผม ถั่วลิสงเนี่ยเราก็จะใส่ตามใจชอบเลยนะครับ กระเทียมก็เช่นกันนะครับ ผมจะใส่มากใส่น้อยนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะปรุงรสกันนะครับ ผมก็มีพวกซอสปรุงรสนะครับ ผมพวกน้ำตาลปี๊บอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็แกงฮังเลเนี่ยจะออกรสเค็มหวานนะครับ ผมคู่กันนะครับ ก่อนเราจะปรุงเนี่ยเราต้องชิมนะครับ ผมพริกแกงก่อนนะครับ ไม่ให้มันเค็มจนเกินไปนะครับ ส่วนพริกแกงตัวนี้นะครับผมคือไม่เค็มนะครับ ผมก็เลยปรุงได้เต็มที่เลยนะครับ ใครชอบรสชาติแบบไหนเนี่ยก็ปรุงไปเลยนะครับ ผมแต่ก็อย่าให้มันเค็มเกินนะครับ เพราะว่า สุดท้ายเนี่ยเราก็จะต้องใส่ ตัวน้ำมะขามเปียกลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ผมเพื่อจะแบบ อะไรชูรสของหมูขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ผมเราเพิ่มความหอมนะครับ ผมด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับ แต่อย่าใส่เยอะนะครับ น้ำกระเทียมดองมันจะทำให้เหม็นนะครับ ผมมองว่า กลิ่นมันจะแรงนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยปรุงใส่ส่วนผสมลงไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ผมแล้วก็เติมน้ำนะครับ แล้วก็เคี่ยวนะครับ จนหมูสามชั้นของเราเนี่ยเปื่อยได้ที่เลยนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หมูสามชั้นผมก็จะหั่นเป็นชิ้นโตๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้จะเปื่อยมันจะเปื่อยหมดเลยนะครับ นี่นะครับผมนี่ก็คือน้ำมันงวดลงไปแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ ผม เราก็เติมน้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ใครชอบเปรี้ยวก็เติมน้ำมะขามเปียกลงไปเยอะหน่อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมเราก็จะใส่ขิงซอยแล้วก็ข่าซอยนะครับ ผม อันนี้เราก็จะใส่ทีหลังเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบกินแบบ texture ของข่าซอยและขิงซอยนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็คือหน้าตาของแกงฮังเลของเรานะครับ นี่ก็จะ น้ำคลุกคลิกแบบนี้นะครับ ผมกระเทียมก็จะเป็นกลีบๆเลยนะครับ มันจะมีเม็ดถั่วนะครับ ผมเวลาเรากินหมูสามชั้นเนี่ยเราตักเข้าปากเนี่ยก็จะโดนเม็ดถั่วด้วยนะครับ